ขับคอมพิวเตอร์ครับนั่นบ่ได้ พวกยิ่งพวกเครื่อง ไอ้ power เครื่องเสียงยิ่งต้องเรียบดีๆ เสาสันมันแล้วก็ห้ำหึ่งหึ่งหึ่ง มันก็เออดีไว้ว่ะ เปิดลูก จะได้ เตรียมเงินไว้รวด รู้ว่าเป็นหยังคือบอกเตรียมเงิน พวกช่วงหลอกช่วงล่าง มันบอกแล้วว่ามันไม่ยาก ถ้าจะทำมันนะ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ต้องใส่เองที่นี่ โอ้ยนี่แต่จะเปิดนั่นแหละ มันต้องไหลแบบนี้แหละอย่าไปยานเพื่อเงิน ถ้ามันรอเลื่อนดีๆนะมันเฮ็ดได้หมดเอาอันนี้ เลือกเอาแหละ อย่าเสียหน่อยหรือเสียหลาย จะเสียเงินหมื่นหรือเสียเงิน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันดู เอาใส่กล่อง เปลี่ยนเอง ประหยัดเงินประหยัดเวลา โอ้โห อยากเปลืองเงินหรืออยากประหยัดเงิน ใส่ของ กะขนาดนี้กะ เรื่องมาจะเปลี่ยนได้ก็ได้แต่บ่เปลี่ยนก็ได้ ของไทยเองก็บ่เปลี่ยน ถ้าไปศูนย์เขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนก็เปลี่ยนหมดที พอได้เงินนี่ <laughs> มันบ่รถมันบ่วิ่ง มันเลยบ่มีคน เพียงแต่ว่าพวกนี้มันเริ่มบวมแล้ว มันเริ่มบวม เอ่อเกียร์เกียร์ธรรมดาโอเคอยู่ บางคนบ่เคยเปลี่ยนเลยก็ได้เกียร์ธรรมดาเฟืองท้ายคือกัน บางคนบ่เคยเปลี่ยนเลย อย่าล้างทันที นี่มามันก็จะออก มันก็จะออก ในน้ำเปล่าได้ก็เป็นน้ำ ล้างเลยเลยซื่อ อยากล้างดีๆก็ ต้องใส่แฟบ มันก็ดูไม่น่าเกลียด บ่ให้ อันนี้ต้องใส่แปะไอ้แปรงทาสี แต่อย่างที่ต้องมีแปรงทาสีเป็นแบบนั้น ถ้าเอาไปนานๆอยากล้างออกดีก็ต้องใช้เวลา ถ้าช่างมันเห็นรถสะอาดสะอาดนี่มันจะหูเลยว่าเฮ้ยไอ้เจ้าของรถบ่ธรรมดาละ เวลาซ่อมก็จะอีกแบบนึง แต่ถ้าช่างเห็นรถเละๆมาเนี่ยว่ามันถึงใจเลย มันก็จะซ่อมแบบนั้นแหละ ช่างมันไม่ได้ ล้างให้เขา อยากให้ออกกับน้ำยา มาฉีด กระป๋องร้อยกว่าบาท
หวา อืม อืม
ก็คือคนหาไปสอนเขา เอาไปสอนเขาได้เจอของ เขาก็จะเอาขึ้นครับ คิดตามหน้าที่เลย เขาคิดเงินเลยเนี่ย เอาก็พอดูได้ ก็ปั๊มลมก็แค่สองพันบาท ใช้งานได้แล้ว โอ้เห็นแล้วอยู่ในลาซาด้า ซื้อสิบอันเลยสี่ร้อยกว่าบาท
อืม
ลูกละสี่สิบกว่าบาท อันนี้เขาซื้อลูกละแปดสิบลูกละร้อยพอดีนี่ อยากประหยัดก็ต้องซื้อหลาย เพราะค่าส่งเธอเดียวไง
เกลือก็ได้
อันนี้ หัวมันเสื่อมเนื่องจากไอ้ ไอ้นี่ อันนี้มันเสีย นี่เห็นป่ะ เดี๋ยวค่อย ไอ้เชื่อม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 แล้วก็แต่งใหม่ต้องไปซื้อตะไบ ก็ไม่ต้องเสียเงิน กับว่าแพงเลยนี่ประมาณเก้าสิบบาทมั้งหรือร้อยนึง ซื้อข้างนอกได้ในศูนย์มาได้ นี่ว่านี่จำเป็นต้องเปลี่ยนเหรอ นี่ ยังขนาดนี้อยู่ ถ้าไปศูนย์ปั๊บ